สะสมอะ เนี่ยเฟส1สู่เฟส2อะ แล้วพอเฟส2ไปกำลังจะไปเฟส3เนี่ยมันจะเป็นโซนนี้ นะครับ เนี่ย อันวิธีการมองเป็นอย่างนี้ นะ ใครพอเข้าใจบ้างครับ ใครพอเข้าใจพิมพ์เลข9ให้ผมหน่อยนะ คือเอาจริงๆเรื่อง Fibo Fan เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่เรียนกันลึกครับพี่ นะครับเป็นเรื่องที่เรียนกันลึกนะฮะ ผมก็พยายามออกมาถ่ายทอด วิธีการนะครับให้พี่มอง ให้ออกว่าต้องมองยังไงนะครับ แต่ถ้าพี่เข้าใจเนี่ย มันปลดล็อกการเทรดเลยพี่ เราจะมองภาพ เหมือนกันเราจะมองกราฟว่าตรงนี้เป็นจุดกลับตัวตรงนี้เป็นจุดที่ราคาจะเด้งได้นะครับ ไม่ต้องอะไรมากครับพี่ พี่ได้ เลเวลของ Fibo Fan ก็เหมือนได้ สูตรเฉลยราคาแล้วครับ ง่ายมากไม่ต้องตีเทรนเองเลย นะเอาตามเลเวล Fibo แล้วเทรดตามเลเวลชุดนั้นไปเรื่อยๆครับ เราหยุดใช้มันตอนไหนหยุดใช้มันก็ต่อเมื่อเราเจอ change of character อีกทีหนึ่งครับ ใน time frame นั้น ถ้าจะอ่านกราฟให้ง่ายต้องใช้ Fibo Fan พี่ ถ้าตีเทรนเองมั่วแน่นอนนะครับ break trend บ้างนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าเราใช้ Fibo Fan แนวรับแนวต้านที่แท้จริง จะปรากฏครับ ที่เป็นจุดที่ตลาดจะเคลียร์นะ โอเคนะฮะ จริงวันนี้อยากให้พี่ทุกท่านเข้าใจคอนเซปต์ นะครับ